สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำแกงฟักทองใส่ไก่นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีตรงนี้แล้วนะคะ มีฟักทองนะคะ มีสองแบบเนาะ แล้วก็มีกระเทียม หัวหอมแดง พริกแห้งนะคะ ส่วนผสมต่างๆ แม่ย่าก็มีเป็นพวกข่าตะไคร้นี่แม่ย่าจะใช้แบบแห้งแล้วปั่นใส่โหลไว้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่บางทีเราไม่ได้มีของสดเนาะ แต่ก็ทดแทนกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ แม่ย่าก็เอาน้ำมันใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟ น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะเนาะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอาน้ำพริกนะคะ ที่เราตำแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีผงนะคะ มีผงปรุงรส แล้วก็มีไก่ที่แม่ย่าสับเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะเอา นี่ค่ะ เราก็จะเอาเครื่องแกงของเรานะคะ ลงไป แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ เครื่องแกงของเราก็มีข่า ตะไคร้นะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปินะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมนะคะ ผัดไก่ รวนไก่ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ชูรสหน่อยนึงนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพระเอกลงไปนะคะ ก็คือฟักทองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ เรามาดูหม้อแกงของแม่ย่านะคะ แม่ย่าเคี่ยวประมาณ 20 นาทีนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว โอ้ น่ากินจังเลยค่ะ นี่นะคะ เติมรสที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอาผักชีต้นหอมลงไปนะคะ แม่ย่าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปลงไปเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย แกงฟักทองของแม่ย่าเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ แกงบ้านๆ อร่อยค่ะ โขลกพริกโขลกแกง ถ้าเรามีพริกแกงสำเร็จรูปก็ยิ่งดีนะคะ ง่ายๆ ค่ะ สูตรของแม่ย่าไม่มีอะไรเยอะนะคะ ใส่กะปิ หอม กระเทียมนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงฟักทอง เข้มข้นหอม กลมกล่อมอร่อยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ